สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาสอนลบเกมจาก Epic Store นะครับ ก็สมมติว่าถ้าหากเกมเนี้ยมันเนื้อหาเขาเรียกว่าอะไร กินพื้นที่เยอะนะฮะ ก็อ่ะ Undying ผมจะมาลบเกมนี้นะครับผม ขั้นแรกนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ Epic Game นี่แหละ อ่า อะไรวะเกมอะไรวะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร เมื่อเข้ามาแล้วครับผม ให้เข้าไปที่ Library ครับ เมื่อเข้าไปที่ Library แล้วก็ลบเกมที่เราต้องการนะครับ กดคลิกขวาตรงนี้ จริงๆก็ไม่ใช่คลิกขวาหรอก คลิกซ้าย แล้วก็ uninstall ครับผม uninstall ไป โทษนะครับเสียงสะท้อนเยอะ แค่นี้เองครับผม หายไปแล้ว นี่คือหายจากคอมเราไปเลยนะครับผม แล้วก็ประหยัดพื้นที่ได้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้เองครับผม ขอบคุณมากครับ ก็ผมจะอยู่ให้มันเกินหนึ่งนาทีนะฮะ เลขได้สวยๆ โอเค เกินหนึ่งนาทีละ บาย